สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกนะครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการอัดเสียงด้วยโปรแกรม Sonar นะครับ ซึ่งโปรแกรม Sonar นี่ก็เป็นโปรแกรมสำหรับอัดเสียงสำหรับทำเพลงอยู่แล้วนะครับผมพวก Sonar พวก Cubase หรือ FL Studio นะครับ ก็อันนี้ผมจะแนะนำวิธีการอัดเสียงพูดทำเป็น spot หรือว่าอัดเสียงกับกีตาร์เป็นไกด์หรือว่าอัดเสียงเพลงนะครับผมก็เปิด Sonar ขึ้นมานะครับ เปิดเสร็จจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับให้สร้าง new project นะครับ หรือถ้าใครไม่มีตรงนี้นะครับ ให้เลือกเป็นไฟล์แล้วก็ new นะครับ เลือกเป็น empty อันล่างสุดนะครับ เป็นโปรเจกต์เปล่าๆนะครับ โอเค เสร็จแล้วจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ ให้เราย่อปิดตรงนี้ไปเลยนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ใช้นะครับ แล้วก็เป็นโปรเจกต์ขึ้นมาเปล่าๆนะครับ ทีนี้ก็ให้เราใส่เป็น insert audio track นะครับ ก็คือเราจะใส่กี่ track จะสร้างกี่ track ถ้าเป็นเสียงพูดอย่างเดียว เสียง spot ก็เป็น track เดียวนะครับ เสร็จแล้วเราลากลงมานะครับ ตรงนี้เลือกให้เป็น in out ก็ได้ครับ เฉพาะ in กับ out นะครับ input ทีนี้เราก็เลือก input ตัว sound card เสียงไมโครโฟนที่เราใช้อยู่นะครับ อันนี้ผมเลือกเป็นผมใช้ของ Yamaha นะครับ MG10XU นะครับ ผมก็เลือกเป็นสเตอร์เลยนะครับ เสร็จแล้วทีนี้ก็กดตรงนี้นะครับ แล้วก็ฟังเสียง gain ว่าเสียงที่เข้ามาเนี่ยดังหรือแรงขนาดไหนนะครับผม1 2 3 4นะครับ อันนี้ผมต่อกีตาร์เข้าไปด้วยนะครับผม ทีนี้ในส่วนของตรงนี้นะครับจะมี metronome ก็คือจังหวะนะครับ จังหวะ tempo ที่เราจะความเร็วหมายถึงความเร็วของเพลงนั่นแหละครับผม ถ้าใครไม่ใช้ตรงนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ให้ปิดตรงนี้ไปเลยนะครับ ปิดนะฮะอันนี้คือปิดเปิดนะครับ หรือใครจะแก้ก็ผมทำเพลงช้าก็จะ 70 นะครับครับ อันนี้ผมใส่ tempo นะครับ ทีนี้พอเสร็จแล้วนะครับ เราก็กดอัดได้เลย อัดคือกดตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะยินเสียง tempo อัดขึ้นมา โอเค อันนี้ผมแค่ลองนะครับ ทีนี้ถ้าผมไม่ใช้ tempo ผมก็ปิดตรงนี้ไปนะครับ แล้วลองกดอัดอีกทีฮัลโหลเช็ค 1 2 3 4 5 สวัสดีครับ สวัสดีครับ 1 2 3 4 ก็กด stop แล้วก็กดมาฟัง play ดูฮัลโหลเช็ค 1 2 3 4 5 สวัสดีครับ สวัสดีครับ 1 2 3 4 เห็นไหมฮะ อัดเสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้ทีนี้ผมจะลองอัดเสียงกีตาร์ดูกับเสียงร้อง track แรกผมจะอัดเป็นเสียงกีตาร์ก่อนนะครับ เดี๋ยวลองเพลงอะไรดี นึกไม่ออก ลองเล่น improvise ไปเรื่อยๆนะครับผม โอเค อันนี้ผมอัดกีตาร์เข้าไปนะครับ เป็น improvise มั่วๆนะครับ ก็จะแป๊กๆด้วยนะครับ เสร็จแล้ว อันนี้ผมสมมุติว่าเราอัดกีตาร์เสร็จแล้ว เราก็ตั้งชื่อเป็น ตรงนี้เป็นกีตาร์ก็ได้ครับ track ที่ 1 เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็เป็น track ที่ 2 ก็เราทำเหมือนเดิมครับ Audio Track แล้วก็เลือกเป็น Input เป็น Sound Card ของเรานะครับ เราจะอัด track ที่ 2 อย่างเดียวใช่ไหมครับ อันนี้เราก็ติ๊กออกแล้วก็กดอัด track ที่ 2 นะครับ แล้วก็กดอัดเหมือนเดิมครับ แล้วก็ร้องเพลงไปนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 3 4 15ฮัลโหลเช็ค1 2 3 4เช็ค 1 2 3 1 2 3 โอเค สมมุติอัดเสร็จแล้วนะครับ เราลองมา play ฟังดู แล้วก็ร้องเพลงไปนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเค ทีนี้เราได้2 track แล้วนะครับ เราก็มาขั้นตอนการ mix นิดนึงเล็กๆน้อยๆนะครับ ปรับพวกเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับ เราก็เลือกที่ View นะครับ View แล้วก็เป็น Console View นะครับ ดับเบิลคลิกตรงนี้ให้เต็มจอไปเลยนะครับ ทีนี้เราจะใส่เอฟเฟกต์นะครับ track แรกอาจจะเป็นเสียงกีตาร์นะครับ เสียงกีตาร์ เราลองฟังดูอีกที เสียงกีตาร์นะครับ เราก็ใส่ Audio Effect เป็นพวก Reverb ก็ได้ครับ ลองดู โอเค ใส่ Reverb หรือใครจะใส่ EQ ก็ได้นะครับ Effect 2 3 1 2 3 อันนี้เสียงร้องมันเบานิดนึงนะครับ เราก็เร่ง gain เสียงร้องขึ้นใหม่ ฟังดูอีกทีครับ แล้วก็ร้องเพลงไปนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 3 4 15ฮัลโหลเช็ค1 2 3 4เช็ค 1 2 3 1 2 3 โอเค สมมุติเรา mix เสร็จแล้วนะครับ เราก็ง่ายๆเลยครับ ทีนี้เราก็ลากคลุมนะครับโอเคนะครับ เราก็คุมตำแหน่งที่เราต้องการใช้นะครับ อันนี้ผมใช้หมดเลยนะครับ ก็ได้คุมประมาณนี้นะครับ แล้วก็กดไฟล์แล้วก็ export นะครับ export เป็น audio นะครับ เลือกเป็นไฟล์ wave หรือ mp3 สมมติผม mp3 นะครับ เลือกที่ตำแหน่งที่เก็บไฟล์นะครับ ตั้งชื่อ นะครับ อันนี้ก็ เป็นสเตอริโอนะครับ บิต 16 บิตนะครับ 4410 แล้วก็กด export เลยครับ อันนี้ bitrate ผมแนะนำให้ตั้งเป็น 320 เลยนะครับ เพื่อความคุณภาพของเสียงนะครับ แล้วก็กดโอเคครับ เนี่ยจะ audio mix down รอสักครู่นะครับ ถ้าเพลงยาวก็จะ mix down นานหน่อย เสร็จแล้วครับ ทีนี้เราลองมาฟังเพลงที่ export ออกมา นี่ครับ ชื่อไฟล์ test กดเลือกโอเค เห็นไหมฮะ แล้วก็ร้องเพลงไปนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 3 4 15เห็นไหมครับ ก็ได้เพลงเพลงหนึ่งออกมาใช้งานนะครับ อาจเป็นไกด์เป็น demo หรือว่าอาจไว้ฟังเล่นๆก็ได้นะครับผม ถ้าใครไม่มีพวก sound card นะครับผมก็แนะนำให้ซื้อตัวถูกๆประมาณ 1,000 2,000 ก็มีขายนะครับ เป็น Audio Interface นะครับ ลองปรับใช้กันดูนะครับ สมาชิกทุกท่านนะครับ โอเคนะครับ มีปัญหาตรงไหนก็สอบถามเข้ามาในเพจได้เลยนะครับ ผมขอบคุณที่ติดตามและก็รับชมนะครับ ขอบคุณครับ